เธอมีฉันก็มี ฉันมาช็อปที่ Charles and Keith กินช็อปครบ หนึ่งพัน บาท ฉันมีสิทธิ์ลุ้นคะแนน The วัน หนึ่งล้านคะแนน
ฉันกินช็อปครบ หนึ่งพัน บาท ฉันก็มีสิทธิ์เหมือนกัน
ฉันมากินข้าวที่เซน ฉันกินครบ ห้าร้อย บาท ได้รับคูปองส่วนลด Tops Personal Shopper หนึ่งร้อย บาท
มากิน เอ็ม เค กินครบ ห้าร้อย บาท ได้สิทธิ์ชาร์จรถไฟฟ้าฟรี หนึ่ง ชั่วโมง
ฉันกินช็อปเยอะ ฉันมีสิทธิ์จะเป็น Top Spender รับรางวัลสุดแกรนด์
ฉันก็กินช็อปเยอะเหมือนกัน รางวัล Top Spender รอฉันอยู่ ทุกใบเสร็จมีค่า มารับสิทธิพิเศษที่จุด Redemption กันนะ